ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ
ฝนตกหนักทั้งคืนเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาดังก้องไปทั่วซอยเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพแต่สิ่งที่ทำให้เอกสะดุ้งตื่นไม่ใช่เสียงฝนมันคือเสียงครูดเบาๆจากใต้พื้นห้องน้ำเขานิ่งฟังอีกครั้งเสียงนั้นยังอยู่เสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังขูดผ่านท่อระบายน้ำช้าๆหนักๆและต่อเนื่องคงเป็นหนูเอกพยายามบอกตัวเองแต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆรุ่งเช้าเขาตัดสินใจถอดฝาท่อระบายน้ำในห้องน้ำออกหวังจะไล่สัตว์รบกวนแต่แทนที่จะเจอหนูหรือแมลงสาบกลับมีกลิ่นเหม็นเน่าจางๆลอยขึ้นมาแทนสิ่งที่เขาเห็นถัดมาทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบปลายเล็บที่ซีดเซียวโผล่ขึ้นมาจากท่อเหมือนกำลังพยายามจะปีนอขึ้นมาสองวันต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าในท่อระบายน้ำใต้บ้านของเอกมีศพผู้หญิงถูกยัดอยู่ในนั้นร่างกายบิดเบี้ยวในมุมที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ตำรวจบอกว่าเธอตายมาหลายวันแล้วแต่ที่น่าขนลุกคือเล็บของเธอยังดูเหมือนเพิ่งข่วนผิวท่อเมื่อไม่นานมานี้และเอกก็ไม่ได้หายไปไหนเขาแค่ยังนอนอยู่ในบ้านหลังนั้นแต่ครั้งนี้เขาเป็นศพยัดท่อคนต่อไปชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมถ้าอยากให้เพิ่มอะไรเช่นความลึกของตัวละครหรือขยายเรื่องให้ยาวขึ้นบอกได้เลยฝนตกหนักทั้งคืนเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาดังก้องไปทั่วซอยเล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพอากาศชื้นและเย็นผิดปกติเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกแปลกๆเหมือนมีบางอย่างผิดปกติในห้องของเขาแต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกไม่เสียงฝนมันคือเสียงครืดครืดเบาๆดังลอดขึ้นมาจากใต้พื้นห้องน้ำเขาขยี้ตาแล้วเงี่ยหูฟังมันเป็นเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังขูดผิวท่อระบายน้ำช้าๆหนักๆและต่อเนื่องอาจจะเป็นหนูเขาพยายามบอกตัวเองเอกตัดสินใจไม่สนใจเสียงนั้นแล้วดึงผ้าห่มขึ้นคลุมหัวพยายามข่มตาหลับแต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่เอกตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกมึนงงร่างกายหนักอึ้งเหมือนโดนกดทับทั้งคืนเขาเดินเข้าห้องน้ำล้างหน้าแล้วเหลือบมองท่อระบายน้ำด้วยความรู้สึกไม่สบายใจกลิ่นเหม็นอับโชยขึ้นมาจางๆคงมีอะไรตายอยู่ในนั้นเขานั่งยองๆใช้ไฟฉายส่องลงไปในท่อขนที่ต้นคอลุกชันเมื่อเห็นบางสิ่งโผล่ขึ้นมาในเงามืดมันคือเล็บมือคนเอกรีบผงะถอยหลังจนหลังชนกับผนังมือสั่นเท้าแต่เมื่อมองไปอีกทีมันหายไปแล้วหลังจากคืนนั้นเสียงในท่อกลับแย่ลงกว่าเดิมจากเสียงขูดเบาๆกลายเป็นเสียงข่วนผิวท่อจากนั้นก็กลายเป็นเสียงเคาะตึกตึกตึกอย่างเป็นจังหวะเอกแทบไม่ได้นอนเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนอาบน้ำหรือทำอาหาร ความกลัวทำให้เขาตัดสินใจแจ้งช่างประปาให้มาตรวจสอบเผื่อว่าจะมีอะไรติดอยู่ในท่อ กลิ่นมันแปลกๆนะพี่ช่างคนหนึ่งพูดขณะงัดฝาท่อขึ้นมา ทันทีที่ฝาท่อถูกเปิดออกกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงก็พวยพุ่งพุ่งออกมา แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องผงะคือศพผู้หญิงที่ถูกยัดอยู่ในนั้น ร่างของเธอบิดเบี้ยวขาและแขนเหมือนโดนหักให้งอเป็นมุมผิดธรรมชาติใบหน้าอาบไปด้วยคราบเลือดแห้งมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดเหมือนพยายามจะตะกายขึ้นมา ตำรวจที่มาถึงยังต้องเบือนหน้าหนีจากกลิ่นศพพวกเขาสืบไปมาแล้วพบว่าหญิงสาวคนนี้หายตัวไปเมื่อสามวันก่อน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกที่สุด เล็บของศพดูเหมือนเพิ่งขูดกับผนังท่อเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากตำรวจนำศพออกไปความเงียบก็ปกคลุมบ้านของเอก แต่เงียบได้ไม่นาน ครืดครืด เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง เอกนั่งตัวแข็งบนเตียงหันไปมองห้องน้ำด้วยความกลัวสุดขีด แล้วเขาก็เห็นมันเล็บสีซีดแหวกออกมาจากรูท่อระบายน้ำคราวนี้มันไม่ได้โผล่มาเพียงแค่ปลายนิ้วแต่มันตะกายขึ้นมาครึ่งแขน เสียงเขาดังขึ้นเรื่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตึกตึกตึก เขาขยับไม่ได้รู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาจับข้อมือของเขาไว้แล้วทุกอย่างก็มืดลง ตำรวจได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านว่าได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงโชยออกมาจากบ้านของเอก เมื่อพวกเขาเปิดประตูเข้าไปพวกเขาพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของเอกไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ แต่สิ่งเดียวที่พบคือ เล็บมือข้างหนึ่งที่เปื้อนเลือดโผล่ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำซอยเล็กๆที่เงียบเหงาเริ่มปกคลุมไปด้วยบรรยากาศหนักอึ้งข่าวลือเรื่องศพในท่อและการหายตัวของเอกแพร่กระจายไปทั่วละแวกเพื่อนบ้านหลายคนเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืนบางคนบอกว่ามีเสียงเคาะเบาๆใต้พื้นบ้านบางคนได้กลิ่นเหม็นเน่าจางๆลอยมาตามลม แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านของเอกบ้านที่ไม่มีใครอยู่หรือบางทีอาจจะมีอะไรอยู่ในนั้นมากกว่าแค่ความว่างเปล่า พี่ว่าเราควรไปดูไหม เสียงของนัดดังขึ้นขณะมองบ้านของเอกจากถนนเขาเป็นเพื่อนสนิทของเอก และไม่เชื่อเรื่องผีง่ายๆแต่ก็ยอมรับว่าการหายตัวไปของเพื่อนสนิทเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถเมินเฉยได้ ฟ้าเพื่อนสาวของเอกที่ยืนอยู่ข้างๆส่ายหัว ตำรวจยังหาคำตอบไม่ได้แล้วเราจะไปทำอะไรได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติล่ะนัดถามเสียงเบาก่อนหายไปเอกเคยบอกเรานี่ว่าได้ยินเสียงแปลกๆจากท่อ ฟ้ากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากก่อนจะพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจแค่แอบดูรอบๆก็พอ ถ้ามีอะไรแปลกๆเราแจ้งตำรวจอีกที ทั้งสองปีนข้ามรั้วเข้าสู่สนามหลังบ้านของเอกบรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นอับและความเย็นเยียบจากฝนที่เพิ่งตกไปก่อนหน้าไฟฉายส่องไปตามมุมต่างๆเงาของต้นไม้พลิ้วไหวราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวในความมืด เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านทุกอย่างยังเหมือนเดิมเงียบสงัดเงียบเกินไป ลองไปดูที่ห้องน้ำไหม ฟ้ากระซิบ นัดพยักหน้าพวกเขาค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำช้าๆเสียงบานพับที่ดังขึ้นในความเงียบทำให้หัวใจทั้งสองเต้นแรง ท่อระบายน้ำเปิดอยู่ กลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาอย่างช้าๆแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้พวกเขาขนลุกสุดขีด เสียงเคาะเริ่มขึ้น ตึกตึกตึก ชัดเจนและใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ไม่เอาแล้วนัดเราต้องออกไปจากที่นี่ฟ้ากระชากแขนเขาแต่ก่อนที่พวกเขาจะได้หนีเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากท่อ ช่วยฉัน เสียงแหบแห้งเหมือนคนที่ขาดอากาศหายใจนานหลายวัน นัดฝืนใจส่องไฟฉายลงไปในท่อและเขาเห็นดวงตา ดวงตาของเอกที่มองขึ้นมาจากความมืดแต่ไม่เหมือนเดิม มันว่างเปล่าและเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มือสีซีดเผือดค่อยๆยื่นขึ้นมาจากท่อเล็บที่ฉีกขาดและมีคราบเลือดแห้งเต็มไปหมด ก่อนที่พวกเขาจะทันได้หนีมืออีกข้างก็พุ่งออกจากท่อแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่มือของเอก มันคือมือของผู้หญิงมือที่มีกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรง ไฟฉายในมือของนัดดับลงทันทีท่ามกลางความมืดมิดเสียงเคาะเปลี่ยนเป็นเสียงตะกายและ กรีดร้อง ช่วยฉันออกไปเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันดังรอบตัวพวกเขาเหมือนมาจากทุกทิศทาง นัดและฟ้าวิ่งหนีออกจากบ้านหัวใจเต้นแรงอย่างบ้าคลั่งเมื่อพวกเขาหันกลับไปมองหน้าต่างห้องน้ำพวกเขาเห็นบางสิ่ง กำลังปีนออกจากท่อ ร่างของเอกที่บิดเบี้ยวเหมือนศพเดินได้และเงาดำของหญิงสาวปริศนาเดินตามออกมาช้าๆจุดจบหรือจุดเริ่มต้น หลังจากคืนนั้นบ้านของเอกถูกปิดตายเพื่อนบ้านเริ่มย้ายออกทีละคนเพราะเสียงเคาะจากใต้พื้นบ้านยังคงดังขึ้นทุกคืน ไม่มีใครกล้าเดินใกล้ท่อระบายน้ำในละแวกนั้นอีก แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ท่อระบายน้ำในบ้านคนอื่นๆเริ่มมีเสียงเคาะเช่นกัน ตึกตึกตึก บางทีมันอาจจะยังไม่จบ บ้านของเอกกลายเป็นบ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกต่อไปแม้แต่คนเร่ร่อนที่เคยใช้ซอกหลืบในซอยเป็นที่นอนก็ยังหลีกเลี่ยงการเดินผ่านหน้าบ้านหลังนั้น แต่เสียงเคาะมันยังคงอยู่ ตึกตึกตึก เสียงที่เริ่มจากบ้านหลังหนึ่งเริ่มแพร่กระจายไปทั่วทั้งซอย นัดและฟ้าไม่เคยลืมสิ่งที่พวกเขาเห็นในคืนนั้นแต่ทุกอย่างยังไม่จบฟ้าเริ่มมีฝันร้ายทุกคืน เธอฝันถึงเอกร่างกายของเขาเปียกชุ่มเหมือนถูกฝังอยู่ในน้ำเป็นเวลานานผิวหนังซีดขาวและเสียงกระซิบแหบแห้งก็ดังก้องอยู่ในความมืด ฟ้าช่วยฉันด้วย เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงกรีดร้องมันยังอยู่ที่นี่หนีไป ตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อเย็นชุ่มตัวฟ้ารู้ว่าเธอต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้ง นัทและฟ้าตัดสินใจกลับไปยังบ้านของเอกพวกเขาไม่ได้มาเพื่อหาคำตอบแต่เพื่อจบเรื่องทั้งหมด เมื่อเดินเข้าไปในบ้านประตูที่พวกเขาเคยพังเข้าไปกลับถูกซ่อมแซมแล้ว เหมือนมีคนหรือบางอย่างไม่ต้องการให้พวกเขาเข้ามาอีก ปัง ประตูปิดเองอย่างแรงทันทีที่พวกเขาเดินเข้าไปความเงียบในบ้านถูกทำลายด้วยเสียงครืด ครืดดังขึ้นจากพื้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆฟังดูเหมือนเสียงมันมาจากใต้เรานัดกระซิบด้วยเสียงสั่น จู่ๆพื้นใต้เท้าพวกเขาก็ยุบตัวลงพาทั้งสองร่วงลงสู่ห้องใต้ดิน ที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่ ห้องใต้ดินเต็มไปด้วยกลิ่นเน่าเหม็นและสิ่งที่ทำให้พวกเขาแทบหยุดหายใจคือภาพตรงหน้า ศพนับสิบถูกยัดลงไปในท่อแคบๆแต่ละร่างมีร่องรอยของการดิ้นรน เต็มไปหมดผนังของห้องเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและบนพื้นมีข้อความที่เขียนด้วยเลือดจางๆว่า มันหิว ห้ามปล่อยให้มันออกมา ก่อนที่พวกเขาจะขยับตัวเสียงจากในท่อก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงร้องขอความช่วยเหลือ มันคือเสียงหัวเราะ ฮึฮึฮึ เงาดำเริ่มลอยขึ้นมาจากท่อมันไม่ใช่เอกไม่ใช่หญิงสาวคนนั้นแต่เป็นบางสิ่ง ที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ มือยาวเหยียดสีดำสนิทยื่นขึ้นมาร่างที่เหมือนประกอบจากเงาและเศษซากของความตายปีนออกจากท่ออย่างช้าๆดวงตาสีขาวโพลนจ้องมองตรงไปที่ฟ้าและนัดขณะที่เสียงในหัวพวกเขาดังก้อง พวกเจ้าปลุกข้าแล้ว พวกเขาพยายามหนีแต่เงาดำนั้นเคลื่อนที่เร็วผิดธรรมชาติมันตะครุบขานัดและลากเขากลับเข้าไปในท่อ เสียงกรีดร้องของนัดดังลั่นไปทั้งบ้าน ฟ้าหนีไป แต่ก่อนที่ฟ้าจะได้วิ่งเงาดำนั้นก็โผล่ขึ้นมาตรงหน้าเธอดวงตาสีขาวนั้นจับจ้องเธอราวกับกำลังเพลิดเพลินกับความกลัวที่ท่วมท้น หลายวันผ่านไปบ้านของเอกกลายเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อชาวบ้านพบว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากใต้ดิน ตำรวจที่เข้ามาตรวจสอบพบเพียงห้องใต้ดินที่ว่างเปล่าไม่มีศพไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่ที่พื้นยังคงมีข้อความใหม่เขียนด้วยเลือดสดๆว่า ฉันหิวและมันเพิ่งเริ่มต้น ไม่นานหลังจากนั้นบ้านเรือนละแวกใกล้เคียงเริ่มได้ยินเสียงตึกตึกตึก แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ดังมาจากท่อระบายน้ำมันดังมาจากกำแพง หรือใต้เตียงของพวกเขา ฮึฮึฮึ ซอยเล็กๆที่เคยเต็มไปด้วยเสียงชีวิตกลับเงียบสงัดราวกับถูกตัดขาดจากโลกภายนอกบ้านเรือนปิดหน้าต่างและประตูแน่นหนาไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเดินผ่านบ้านของเอกอีกต่อไป แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือความหิวของมันกำลังขยายตัว เสียง ตึก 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 ดังขึ้นทุกคืนบางครั้งก็มาจากท่อระบายน้ำบางครั้งก็ดังมาจากใต้เตียงหรือหลังตู้เสื้อผ้าราวกับว่าบางสิ่ง กำลังตามหาเหยื่อรายใหม่ สารวัตรก้องเป็นตำรวจคนสุดท้ายที่ยังกล้าเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ หลังจากที่เพื่อนตำรวจหลายคนหายตัวไปอย่างลึกลับเขามาที่บ้านของเอกเพื่อตรวจสอบเป็นครั้งสุดท้าย ในมือเขาถือไฟฉาย และในหัวใจเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ เขาเดินสำรวจบ้านด้วยความระมัดระวังความเงียบที่ปกคลุมอยู่หนาทึบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง แครก เสียงเหมือนบางอย่างเคลื่อนไหวในเงามืด ก้องหันไปมองท่อระบายน้ำในห้องน้ำไฟฉายส่องลงไปว่างเปล่าแต่กลิ่นเหม็นเน่าจางๆก็ยังลอยขึ้นมา จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียง สารวัตรเสียงแหบแห้งกระซิบดังขึ้นจากด้านหลัง ก้องหันขวับกลับไปทันทีแต่สิ่งที่เห็นคือเงาของชายคนหนึ่งเอกที่ควรจะตายไปแล้ว ร่างกายของเขาซีดขาวผิวหนังแห้งแตกและดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า คุณเอกก้องเอ่ยถามด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง เอกค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตานั้นจ้องมองด้วยความเจ็บปวดมันยังหิวอย่าปล่อยให้มันหนีไป จู่ๆพื้นห้องน้ำก็ยุบตัวลงอย่างแรงดึงร่างของเอกกลับลงไปในความมืดเสียงตึกตึกตึก ดังขึ้นอย่างรุนแรงจากใต้เท้า ก้องพยายามวิ่งหนีแต่ร่างสีดำยาวเหยียดก็คืบคลานออกมาจากท่อช้าๆและ แน่นอน มันไม่ใช่เอกไม่ใช่ผีสาวคนนั้นแต่เป็นบางสิ่งที่โบราณเกินกว่าจะมีชื่อเรียก พวกเจ้าปลุกข้าแล้ว มือสีดำสนิทตะปบเข้าที่ขาของก้องลากเขาลงไปในท่อที่แคบกว่าร่างกายมนุษย์แต่เสียงกรีดร้องของเขาดังขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อน จะจมหายไปในความเงียบ หลังจากคืนนั้นซอยทั้งหมดก็เงียบสงัดตลอดกาล ชาวบ้านหายตัวไปทีละคนบ้านเรือน ถูกปล่อยร้างไฟฟ้าดับลงอย่างถาวรไม่มีใครกล้าเดินผ่านแม้แต่ในตอนกลางวัน และเสียงตึกตึกตึกก็ยังคงดังขึ้นทุกคืน หลายปีผ่านไปมือได้สร้างตึกสูงแทนที่บ้านร้างแต่ไม่มีใครรู้ว่าท่อระบายน้ำเก่าๆนั้นยังคงอยู่ใต้พื้น และในความมืดของท่อเหล่านั้น มันยังคงรออยู่รายใหม่ คืนนี้ถ้าคุณได้ยินเสียงตึกตึกตึกใต้เตียงหรือจากท่อระบายน้ำในห้องน้ำอย่าเงี่ยหูฟัง อย่าก้มลงไปมอง เพราะบางทีมันอาจกำลังจ้องมองคุณอยู่จากที่มืดที่สุดในบ้านของคุณเอง
และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ